เขามาให้เจ้า
มาพี่น้อง มากินข้าวนำยายสม
บ่ทันกินยาว่าหัน กินยาลงว่าหันมากินเลย
จ้ำแจ่วกุ้งพี่น้อง กับส้มค่ะ มาจ้ามาจ้ามาจ้า
ครับพี่น้อง
เมื่อใดบางร่มอยู่บ้านร่มตะกวน
หนูติ
เออหนูเขาได้หลายอยู่ดิ
คนมากินได้เปลือกมันสูง
บอกมันดู ต้องมากินหน้าลาเนาะ ปีใหม่มาเด้อมาเด้อเห็นไหม
ผมอยู่บ้าน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แม่มันโอ้เมียมันออกลูกเด้ มันออกลูกมันก็เลยขึ้นมา ยิ่งเบิด ลูกมัน
สองคนล่ะ
อืม คือพ่อคักผู้นี้ <laughs> ตาใหญ่ๆแต่ละเนี่ยคือข่อยหน้าใหญ่
บ่คือ
พี่หนุ่ม
น้องมันที่
พี่หนุ่ม
แว่
หน้าใหญ่ พี่เอื้อยพี่แม่ล่ะหน้าน้อย
แซ่บพี่น้อง
มันต้องมาทั่วงอกมันสิบ่กินกับกะหล่ำที่ห้องกะหล่ำมันบ่ค่อยย่อยเลย สังเกตเบิ่งสิค่อยกิน กับถั่วงอกมันบ่เป็นหยัง ถั่วงอกมันสินิ่มเนาะมันอ่อน
งอกผู้ใด
ฮะ
งอก
อืม เป็นหมูกับถั่วงอก ถ้ากินกับอัน ก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากับข้าวปุ้น
เผ็ดแต่ว่า
ของต่ำของผิด
ข้าวปุ้น
อืม
ตำมะพร้าวเนาะ
จักโมงล่ะ
บ่คือ
อืม
ปลาแก้วอยู่หั่นสิบ่ดีบ่แม่นอยู่ปลาแก้วนี่นะ
มาจากพี่น้อง กินข้าว
ปลาแก้ว
ก็สิบ่แม่นฝามันบ่
ข้าวนำยายสมพาแซ่บพี่น้อง
ว่าเผ็ด อันนี้ก็แซ่บอยู่
แซ่บคักเลย
กินแล้วก็ฝากยากับ
ครับผมมีน้ำอยู่
กับเบียร์หลาย ใส่กับเบียร์หลาย แต่นั่นล่ะคุยกินโลด
เจ็บเจ็บ
บ่สดกันดอก
ใช่ ตอนแกงที่แบบแม่ตาไปหมอที่อยู่ตอนมาใหม่
อ๋อ
เทใส่ถาดผ้าขาวกันง่ายกันมัน
จักหน่อยจังข้างหมอ หมอมันหอด ต้องไป ไปกินกาแฟสิเดี๋ยวเพิ่นบ่ได้ซื้อมากินไหมมื้อนี้
อ๋อ อันนี้อยู่กับสาวนี่
เนี่ยนี่ได้กินไข่เด้อเนี่ย ให้กินเป็นเท่านี้ ไข่วะจะแม่นอันนั้นคั่วมันเด้อ ตัวเฮา
โอ้ย ไข่บางหันบ่มี บ่แม่นหยัง แต่ว่าเมื่อยเมื่อย ไข่ซุมื้อมันเมื่อยเนาะ
ไข่เจ็บขี้ ไข่เมื่อย
กินข้าวบ่ได้แหม
นี่เด้อ มันบ่กล้าอยู่ ที่หลังมันบ่กินกาแฟเนาะ เพิ่นว่าได้ไปซื้อมาว่า หัวเราเกือบคิ้ว
หัวเรา
ไงแอบไปไว้หน้า
บ่ได้
ก็บ่กินกาแฟเนาะ
ไปนั่งงานนำกันแล้วก็บ่กินมาเจอ เข้าบ่กิน กินแต่ของมีฟองๆ อันนั้นตังเบิดบ่ซั่น มันหมอนไหม เป็นแมงวันตก น้ำข้าวปุ้น จะสดบ่ นั่นมันสด สด สดจังมันนั่นแหละ โอ้ยนี่เด้ร้านค้าเพิ่นนี่เอง เปิดบ่วะ
เออ
อืมเปิดเปิด
เปิด
อยากนอนเลยเนาะ นอนเมียขึ้นแม่งตีหนึ่งฟ้าวลุกแล้วจนว่าโมงกว่าเนาะ
แม่สิเมื่อก็ไปนั่งก็ไปก็กินข้าวแลง
ประมาณกินก็สวยแล้ว อันผู้ใดเล็กน้อยก็จะเอ้าสวยปานนั้นบ่เพิ่น
เอ้า 6 โมงบ่ทันได้แจ้งอยู่เด้อ
ฟ้าวกินแล้วล่ะเอาไปต้องมันว่าหลังก็เลยบัดนี้ที่แรกว่าเฮ็ดอยู่นี่ล่ะลัดเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ โอ้เฮ็ดอยู่นี่ล่ะแฮ่งดีก็เลยว่าจั่งซี้
มีดอก
แม่นบ่ไปพูดนี้คือได้ก็ไปคุ้มดังไฟอยู่
บ่มีแก๊สแหม
เนี่ยมันจังคนนั่นเราจะได้กินมันไปเลยแฮ่งดีกว่า
อยู่ใกล้โรงเรียนเนาะจ้ะอยากไล่บ่
บ่เด้
บ่เป็นหยัง
เลิกไล่
ก็บ่แซว
อืมบ่แซวเฮาบ่ยินเสียงฮอดนักเรียน เนี่ยเงียบๆเนี่ยก็ยินแต่เสียงครูเว้าเป็นบางครั้งบ่อยากไล่เด้มันก็บ่ตีกลองเลยคันเขาซ้อมดนตรีนี่ อันนี้ยินอยู่ เพราะว่าเขาอยู่ส่วนพุ่นเนาะเขาก็บ่คืออาคารก็ได้
แม่น บอกพ่อลุงแล้วล่ะเมื่อวานนี้
ว่าไง
ว่าเออเดี๋ยวเบิ่งก่อนแล้วว่ามันบ่มีผู้ใดมาเฮ็ดให้แล้วว่า
นั่นแต่ว่าต้นมันน่ะมันก็สิเป็นเสียงใหญ่อยู่
อืมเป็นไง
มันก็จะฟักรากอยู่เลย
อืม
เบิดหอน
เอ
อ้าวเมื่อคืนเนี่ยยังฝัน
ออุดมสมบูรณ์ดีกับวัตถุ
ฝันเห็นแต่ปีแต่สางแม่ป่าเมื่อคืนก็ได้
แซ่บแจ่วกุ้ง
ข้อยว่า
แต่ว่าอัน
เจ้าของรักษาอยู่ดอกเจ้ามีแต่ห้าวขาเจ้าก็พาเพิ่นรอด
นี่ อืม
หลวงปู่เพิ่นบ่รอดห้าวขาเด้เนาะยายสม
อืม เฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เออ
แต่เฮาก็ยังบ่รอดเนาะ จะเอาหนีเลยห้าวขา
ก็พยายามหลีกบัดนี้ ข้อยก็เลยว่าโอ๊ย
ถ้าเข้าไปในครัวถ้าเข้าไปในห้องน้ำเดี๋ยวนี้จะห้าวขา
ยามเฮาฟ้าวเฮานี่ อืม อืม บัดนี้มันก็บ่มีหม้องตากบาด
หลวงปู่อะ นั่นนี่ออกมาตากข้างนอกแล้วตากแล้วก็ไปเฮียนยามฝนเฮาก็จัง
ยามฝนยามฟ้านั่นแหล้วคันบ่เฮ็ดก็บ่มีหม้องตาก
ตากนี่ ยามฝนเฮาก็จังตากยามฝนจังตากนี่
แต่ว่าข้อยอยากเอาออกขนาดของเธอข้อยอยากเฮ็ดทางหน้านี่เฮ็ดเพิ่มอยากมาตากผ้าทางพี่
อืมดีจังเนาะนี่ ต้นคูณออกไปก็ต้นก็มาแล้วเสาสองต้น
อันน่ะให้เอาต้นคูนออกก่อน แล้วก็จะออกอยู่
เฮ็ดสามก็ได้เฮ็ดสามจนว่ามันซื่อกันกับที่
อืม
เขาหมองเจ้านั่งอยู่
เฮ็ดให้มันมาสุดพี่เลยล่ะแม่ป้าพอได้สูบรถเข้าก็ได้
เออ หมองเจ้านั่งดิ
เออ
เฮ็ดซื่อกันเลย
สามสี่พู้นแหล้วสี่ต้นพู้นแหล้ว
สี่ต้นมันเป็นสี่ต้นพอดี
จริงว่าเอาสี่ต้นนะว่า
คันเฮ็ดมันสี่ต้นมันสิซื่อกันเลย
เออให้มันซื่อกันกับหม้องพี่
เออแม่นหมองนั่งนี่หมองนั่งนี่มันสิซื่อกันกับเสาต้นนี้
อืม ว่าเอาต้นคูนออกก่อน
อยากนอนอยากนอน คันบ่มีบอกพ่อใหญ่ทราย ได้เฮียนนั่น ยายล่มนั่นแล้วก็ยัง300นึงเนาะ
อันนี้มันออกครึ่งหนึ่งแล้วเด้พ่อใหญ่สิ
ต้นกอกนั่น อันกูว่ามัน
คือต้นหมากอีหุ่งเขาก็จะออก
อันกูว่ามันต้นน้อยๆ กูว่า กูไปลักปลาคน300
รุ่นม่วงเลยใช้เอาออกกัน
ไปเบิ่งในต้นบักใหญ่นึงบ่ต้นกอกมันใหญ่กว่าต้น คุณเจ้าพุ่นต้นบักกอกพ่อใหญ่กล้วยอยู่หั่น
แต่ว่าอั่นมีแต่อั่นมื้อคืนนี่ว่าฝันเห็นผีสางนี่ล่ะแต่ว่าพระเพิ่นเอิ้นเข้าไปหา
อืม
ไปหันพระเพิ่นเอิ้นเขาก็เลยเข้าไป ฝันเห็นหนองน้ำเห็นหยังคล้ายๆ
มันก็ มันงาหลายจังบัดนี้เป็นคูณเจ้า
เออมันออกครึ่งหนึงแล้วเพิ่นสิว่าตัดออกค่ะข้อยก็กวาดซุ้มแน่ล่ะ
งาหลายมันงายาวงาหลายมันก็สิตัดยากกว่าต้นนั่นอยู่
ข้อยรกหลายข้อยก็เลยกวาดซุ้ม เฮา บอกจั่งซี้มันบ่ฟังความเฮาแหมข้อยก็เลยเมื่อยเว้า มีแต่เฮาเฮ็ดเอาเบิดเฮาก็เมื่อยเดะ กล้วยสุกอยู่หั้นข้อยบ่ทันได้ตัดลงอยู่ข้อยเห็นมื้อเช้ากล้วยหอมก็สุกแล้วกล้วยน้ำว้าก็สุกแล้วเที่ยหนึ่ง เออข้อยมาแต่เรือนแม่หลานข้อยจั่งสิมาตัดข้อยว่า ข้อยก็เลยเว้าเรื่องนั้นล่ะ
อืม
มันก็บ่ปากเดะ
อืม
มันบ่ดีเจ้าแนวบ่ดีเข้ามาในเรือนเด้อพ่อมึงข้อยว่าเจ้าเลือกเอาระหว่าง ของเจ้ากับของข้อยชีวิตข้อยข้อยว่าเจ้าเคยรักข้อยอยู่บ่ก็ว่าจั่งซี้ตั่ว คันเจ้ารักข้อยนั่นให้เจ้าเซาซะ
โอ้เจ้าของก็เป็นลูกก็เรียนเป็นครูเป็นคันเนาะ
ห่างออกซะข้อยว่าหั้น ข้อยว่าจั่งซี้แหล้วมันก็บ่ปากเดะ
ลูกก็เรียนเป็นครูเป็นคันเป็นเจ้าเป็นนาย คันแม่นบ่แก้อ่อนบ่แก้ แก้ร่วมกันหมดคันบ่แก้นี่ข้อยสิอั่น
มันผลพวงกันไปหมดเดะข้อยว่าหั้น
ข้อยสิป่วยจนไปบ่ได้พู้นเดะว่านะ
ว่าอยู่ข้อยว่าข้อยสิไปบ่ได้เจ้าสิเบิ่งข้อยอยู่บ่ข้อยก็ว่าจั่งซี้ตั่ว เจ้าเลือกเอาระหว่างเจ้าสิเอาของเจ้าน่ะ กับของข้อยเฮ็ดสู่เจ้ากินนั่นเจ้าเลือกเอาข้อยว่า
อืม
คันเจ้ารักข้อยนั่นเจ้าเลิกให้เจ้าห่างออกซะ
อืม
ข้อยว่าจั่งซี้แหล้ว
แนวบ่ดีเนาะ
มันก็บ่ปาก
เขาก็ยังเซาได้ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์
แต่กี้มันคือบ่มีเนาะ
บ่มีเลยเอื้อย
เนาะ บัดคือมื้อมันคือหลาย
มาแต่โคตรแม่มันไปทางใดล่ะ
เอ้าอั่นไอ้แอปมันลงเขาฆ่ากันบ่เห็นบ่บ้านสิโลนแหม
เออแต่ว่าผู้ใดนั่นล่ะแต่ว่าฆ่ากันอยู่ไส
หมู่กับพวก
บ่
กันเออ
เห็นแต่เอาผ้าโปกกัน
ฆ่ากันแหม
บ่ลงโตครับ
เห็นแต่อยู่ในบ้านนี่เห็นแต่เอาผ้าขาวโปกเลือดเต
โอ้ยอันกูโลดบ่มีคำสิปล่อยว่าซั่นผู้อั่นอับว่า
็มอยู่ อืม มีแต่ว่าเพื่อนบักเพื่อนแต่ว่า
เออ
หมู่ บ่ซะแตกบ่หมู่ใดดอกว่านี้
อืม
มันจม
มันเป็นไปหมดเดะแม่ป้าบ่แม่นมีแต่บ้านเราเดะ
อันนี้อิ่มทักไปอิ่มทักไปอยู่ว่าผู้ใดเป็นหยังอะ มันกันเฮ็ดอันไลฟ์สดนั่นพากย์ว่ามันหนัง <laughs> มันเอาดนตรีลงนั่นแหม ว่าหามึงว่ามันพากย์หนัง
อืม
เอาอยู่ตรึงตรึงไปเรื่อยๆอันเพิ่นบรรยาย
อืม
พากย์บรรยายพากย์
เขาเฮ็ดเนาะ
เห็นแต่ผ้าขาวโปกหน้าเลือดเต็มผ้าอยู่แม่นแทงกันตั่ว
จับมีดก็เห็นมันเขาไปอั่นเฮ็ดอั่น
อืม เฮ็ดแผน
ภาพอันนั้นน่ะเออเฮ็ดประก เฮ็ดแผนน่ะ เห็นแต่ถือมีดจั่งซี้จ้ะ
เอาหมกโม่อยู่นี่อยู่บ่ มันบ่กรีดยางอยู่บ่ มันคือออกบ่ออกไปอยู่เฮียนเนาะ มันมีไฟคือว่านั่นเนาะ
เขาก็บอกมันต่อมาเลยว่ายายหลังก็บอกมันต่อ
แต่สำบายอยู่ป่ะเฮียนหลังน้อย น้ำก็มี มีไฟมีน้ำโอ้ยมันทาง แต่ว่าลูกมันเมียหมดแล้ว แต่ว่าอีอั่นเอาผัวบ้านโนนสมบูรณ์นั่นออกแล้วบ่ ท้องใหญ่ๆ
บอกว่าที่นี่
โอ้ ว่าแต่หลานตาย ก็เห็นมันก็สิจื่อมันบ่ได้ดอก บักโม่ จื่อบ่ได้
ก็เก่ามัน
คือเก่าอยู่ก็จื่อบ่ได้ เห็นแต่เขาน้อยๆเนาะ ใหญ่มาแต่ก็เคยเป็นจั่งใด หน้าตามันเหลืองๆ เป็นตาฮักเด้ แต่น้อยๆ เตรียมโม่ หน้ามันคล้ายๆอีชมพู่นี่แหละเนาะ คือลูกมันนี่แหละเนาะ หน้ามันเป็นจั่งซี้แหละ แต่น้อยๆ เลี้ยงควายเลี้ยงหยังกัน พ่อใหญ่เนี่ย
ก็เป็นมันจักเฮ็ดเอาผู้เดียวมัน
มันก็อยู่ผู้เดียวหั่นล่ะติ
ลูกมันก็ไปอยู่นำผัวนำ
วันนี้ที่อันทางในเดี๋ยวจะขายแล้วติ
เอาขาย
เจ้าคนละข้างแล้วเอา มันสิเป็นได้
ต้องเอาผู้ติดนั่นแหล้วเนาะ พอเอาเนาะ
มันมีทางออก
ก็อยากได้
ทางเขา พอขายได้ขายแหน่มันออกโลด มันบ่ต่อเจ้าบ่
บอก บอกแล้วเข่งเอา
ยายเข่งกับอีซ้อบ่ต่อกันนั่นแม่นบ่กับไผ
กับยายบุญกับอีแต๋ว
โอ้ ซุม
ยายบุญน่ะเด้
ยายบุญ ยายแต๋วสามคนนี่แหละที่ต่อกันกับหมู่เรา
ยายเด็ด ยายเด็ดมันช่วงนี้เพิ่นซื้อสิตันทาง
โอ้
เขาเลย
ซุมใกล้หั่นล่ะเอานั่นน่ะ
เจ้าของคือบ่เอาหั่น
สิอัดทาง
นั่นแหละ เจ้าของนั่นแหละคือบ่เอา
ของบ่เอา
อันนี้เงินในบ้านปานนั้นซื้อไว้แล้วล่ะเนาะ
เดี๋ยวเอายายบุญโลด มันต่อยายบุญกับยายนั่นก็บ่ได้ต่อบ่ ยายหยังก็นั่น
ต่อน่ะ ก็แล้วนี่ มีเพื่อนอ้วน
ต่อ ที่พ่องานอยู่ ก็ไปเห็นแต่สมัย
งาน
พ่อใหญ่หนวดท่านตาย
งาน
เท่าปานนี้ล่ะ งานหนึ่งก็ได้เฮือนหลังนึงอยู่ ซื้อเนาะ ซื้อต่อไปจะปลูกผักกินแหม คือว่าเขาก็ถ่าเอาแขนๆ ถ่าเอาน้อยๆ เขาบ่ให้ได้หลาย
ใช่ เห็นว่าสิเอาของเขาบอก ปักเขาเอียง
สิเอาอยู่น่ะ บ่ทันฮอดเวลา
เขาก็บ่ทันได้ฮอดยามมันมีเนาะ ยามมีก็สิเอา
อยู่หั่นล่ะ มันลูกอยู่
ก็สิอยากได้อยู่หั่นล่ะ ผู้อยากได้
แต่กี้เพิ่นว่า อันเขามีตายมันขายเขาเด้อ เจ้าขายยายดีแต่นี่นะ กันฮะ
จันทางเอาที่ว่างๆของยายดีบ่ ยายดีที่ซื้อต่อซื้อต่อยายดอกมันบ่แต่ก่อนเป็นของยายดอก
ที่แรก แต่ดอกเอาให้อีแปะแม่นบ่ล่ะ
เออ
ป่านนี้เพิ่นก็ ย่าเลี้ยงอีแปะเพิ่นก็เปลี่ยน
อ๋อ
มันก็เอา
เลยเป็นของยายดี เอาเจ้าของน้ำบ่อยู่
<laughs>
เอาบ่ได้เกี่ยวกับน้ำเด้ อั่นเขามาเบิ่งติ๊กว่างก็เอาลงเลยเด้อล่ะพ่อใหญ่ดำ
คนเด็ก เพิ่นอันนั่นเด็ก มันมีเยอะ
ลางเที่ยอั่น200 300เราลงไปบ่อยู่หลายๆ10กว่าติ๊กก็มีเนาะ ถ้าเป็นเจ้าติ๊กอื้อ เขาก็มีแต่ไปกับไปเนาะแต่เขาก็บ่ได้อยู่ที่ก็เห็นติ๊กว่างเที่ยละ4 5ติ๊กมันก็ลงไว้ลงไว้
ข้อยแล้วอันตู้อีหลังนี้ข้อยก็สิเอาลงอีกตู้หนึ่งอยู่ว่าจะใส่ข้างใน อันฮาวอันนั้นก็สิเอาออกมาตากข้างนอก ไว้แต่ตากผ้าข้างนอกนะ ฮาวเหล็ก มีแต่ตู้
อืม
บ่มีแบบนี้แอมให้ละ มันอันนี้ตู้ มื้ออื่นหาพันกว่า
นอนเลย หมอเนาะเรียกเนาะต้มผัก
เจ้าเอาหม้อหน่วยนั้นมาต้ม
บ่หมอก็ล้างไว้เลยก็ ล้างไว้ให้เรา
ว่าหม้อน้อยๆทะเลหน่วยนั้น ล้างบ่ปลานี่
ล้าง ล้างไว้เราก็ล้างก็ล้างให้เรา
สิต้มไว้บ่
ฮะ
สิต้มไว้อยู่บ่
แล้วว่าสิต้มข้างล่างไปสิข้างหม้อไว้อยู่นี่แหล้ว
อืม ก็ว่ามันบ่ต้มจั่งล้างซั่น
ล้างไว้ก็ดีเด้มันสิได้แห้งมันสิบ่คาว
เออเดี๋ยวเราล้างไว้แล้วมันสิได้แล้ว
ล้างไว้ก็ต้มมัน
แต่ว่าบ่มีอัน
อืม
บ่มีอัน
โอ้จานเอากิน
หา มีข้าวกับบ่ใส่ดอกเนาะบ่แม่นต้มไก่ มันต้มปลา
อ้าวข้อยก็อิหยังข้อยก็บ่ใส่เดะมันบ่มีค่าข้อยก็บ่ใส่เดะ
ใส่ตะไคร้
ต้มไก่ก็บ่ใส่
ใส่แต่ตะไคร้
ข้อยว่ามันจืด
บ้านก็พูดเลย
ใส่ข่าข้อยว่ามันจืดข้อยบ่ใส่จักเทื่อ
ใส่แต่ตะไคร้ก็พอข้อย
ใส่ตะไคร้เพราะมันเป็นต้มไก่
เจ้าเฮ็ดอยู่ไอ้เป็ดก็บ่หามาใส่อยู่ดอกค่ะ
เอา เพื่อนนี่ ทอด เป็ด เจ้านี่อัน ไปปิ้งแต่ในไก่ ปั้น เอาตำบักแตง
อ้าวข้อยปิ้ง
หมูก็ตำบักหุ่งก็มันขึ้น
สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า